เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในโพสต์ Facebook กันเนาะเดี๋ยววิธีการเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันครับว่า kmm-h เนาะให้พิมพ์ค้นหาตามกันมาแบบนี้นะครับผม แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ให้ได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมก็ที่ในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์หน้าตาเขาได้เป็นอย่างนี้นะผมกับเราสามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันได้ หรือว่าได้สามารถที่จะสมัครสมาชิกกันได้เนาะและในส่วนที่ตรงนี้สำหรับใครนะผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วและอยากจะลงชื่อใช้งานนะผมก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันได้เนาะแต่ใครที่ไม่มีสมาชิกก็กดสมัครกันไม่ได้นะครับผมก็หน้าต่างสมัครเขาได้เป็นอย่างนี้ให้เราได้กรอกข้อมูลเราไปแบบนี้เนาะมาที่ตรงล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเป็นง่ายๆเป็นการสมัครกันได้เนาะหรือก็ตามที่ผมบอกไปว่าสำหรับใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็กดลงชื่อใช้งานเนาะ เราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วนะครับผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราเนาะได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้ครับผมสำหรับตรงนี้เนาะหรือว่าใครนะที่ตรงนี้นะผมที่ไม่มียอดเงินเนาะและอยากที่จะเติมเงินนะผมก็สามารถมากดที่ตรงด้านนี้กันได้ผมที่เขาไปเติมเงิน เพียงแค่ได้กดเข้ามากันได้ที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะผมเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะและยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยผมเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางแล้วก็เลือกช่องทางในต่างๆ6ช่องทางแบบนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมในการเติมเงินหรือว่าใครที่เติมเงินกันไม่ได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่ในส่วนของในตัวเว็บไซต์ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย แล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราผมทีนี้เราก็เริ่มหมวดหมู่บริการที่เราต้องการทำการกันเนาะก่อนอื่นเลยให้เลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการไปก่อนคือแพลตฟอร์ม Facebook นะผมเราก็เลือกหมวดหมู่เนาะ หมวดหมู่เนาะผมเดี๋ยวเราก็จะทำการเป็นการเพิ่มแชร์โพสต์ Facebook ก็อยู่ตรงนี้ครับกดกันไปพอเลือกกันได้ที่หมวดหมู่คราวนี้ก็เลือกบริการ บริการก็จะมีเป็นแบบนี้กับเราได้เลือกเนาะผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันให้กดกันไป แล้วก็พอได้เลือกกันได้แล้วแบบนี้ทั้งหมวดหมู่และบริการนะผมทีนี้ให้กดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะ แล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook แล้วกันมาให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนด้วยกันจะเพิ่มไปได้เลย และก็พอได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อกันได้เลยเนาะ แล้วก็พอเราได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้ดูได้ไปแบบนี้เลยเนาะและแถมในการสั่งซื้อกันไปผมสามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้ผมเพื่อมาดูยอดออเดอร์สถานะกันเนาะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วผมที่สถานะออเดอร์ประวัติการผมก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะแล้วดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่แล้วผมเว็บไซต์เขาก็แจ้งบอกว่าเราดำเนินการเนาะเพียงเท่านี้ให้ง่ายๆก็ให้เราได้รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าในส่วนที่ตรงนี้สำหรับใครนะครับผมได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วหรือว่าได้นี่กันไปต่างๆกันแล้วเนาะแล้วเกิดสนใจที่จะดูหมวดหมู่บริการอะไรอื่นเป็นการเสริมเพิ่มเติมนอกจากจะได้ทำการกันไปเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้กันได้ครับผมที่คำว่าบริการนะครับผม อ่ะเพียงแค่ได้กดแล้วมากันแล้วที่บริการนะผมในหน้าต่างบริการเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อมาทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้นะผมตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะในส่วนที่ตรงนี้สำหรับใครนะผมที่อยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการอะไรยังไงเนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตัวของเว็บไซต์ผมเพื่อเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาทำการอะไรกันต่างๆได้เนาะหรืออยากที่ได้เข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลารอในระหว่างที่รอออเดอร์ก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันเนาะ อ่ะหรือว่าในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครผมที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรนะผมแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในตัวของเว็บไซต์เนาะอยากที่จะแจ้งปัญหากับแอดมินก็สามารถที่จะกดกลับมาในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วมากดคลิกที่หัวข้อการติดต่อแอดมินที่ตรงนี้เนาะ อ่ะพอได้กดคลิกเข้าไปผมขอจะขึ้นช่องทางในการติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินขึ้นมา2ช่องทางแบบนี้นะผมนะครับเราสามารถที่จะแจ้งปัญหาหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะในส่วนที่ตรงนี้สำหรับใครนะผมที่เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเนาะแล้วอยากที่จะแจ้งหรือสอบถามปัญหาแอดมินก็มาเลือกช่องทางเพื่อไปแจ้งติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เลยเนาะ อ่ะ หรือว่าใครได้ใช้งานกันไปหรือทำการอะไรต่างๆกันไปนะผมไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่าอะไรเลยเราได้ใช้งานกันแล้วเกิดสนใจที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะผมก็สามารถที่จะมาแนะนำเพื่อนให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราได้เพียงแค่เข้ามาที่ตรงการแนะนำเพื่อนนะครับผม อ่ะได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมได้เข้ามากันแล้วเนาะให้มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักเนาะแล้วก็ให้เพื่อนเรารู้จักเราได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์ผมเพื่อเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆเลยเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะในส่วนที่ตรงนี้สำหรับใครผมที่มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำเพื่อนก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะใครสนใจหรืออยากอะไรยังไงผมให้เพื่อนเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลากันด้วยเดี๋ยวเราจะลองกลับมาดูนะครับผมที่ยอดแชร์ของบน Facebook เรากันเนาะ ยอดแชร์อยู่ที่2เดี๋ยวลองดีหน้าจอกันดูนะว่าเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงเนาะ โอ้ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมโอ้โหมีการนี่นะผมยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันที่ร้อยแบบนี้แล้วเนาะแล้วเหมือนจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาให้เรานะผมเกินตัวมากเลยผมก็เพิ่มขึ้นมาตั้งเยอะเลยเนาะสั่งไปแค่100ก็เพิ่มขึ้นมาตั้ง 4,000 เลยนะผม 4,400 เลยเนาะโอ้ก็เยอะแยะมากเลยนะผมแล้วขั้นตอนก็ยังง่ายแบบนี้ด้วยเนาะใครได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทำการก็สามารถที่จะเข้ามาทำการกันได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเพื่อผมสั่งเกินไปแล้วผมไม่ได้ดูเนาะ ก็สั่งไป100นะครับผมก็สั่งไป100จริงๆเนาะนี่นะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาตั้ง 4,400 เลยเนาะโหเหมือนจะมีการแถมมากเลยนะผมใครสนใจก็กดเข้าไปในลิงก์เว็บไซต์ได้ผมเผื่อใครปั๊มยอดอะไรไปแล้วอาจจะได้การแถมเพิ่มขึ้นมาตั้งเยอะแยะมากมายเป็นเท่าตัวแบบนี้เลยนะผมก็คุ้มมากเลยเนาะอ่ะแต่ว่าเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานอาจจะไม่ได้การแถมแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนของการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกกันไปได้เนาะหรือใครที่ได้ทำการอะไรต่างๆกันไปแล้วแล้วผมแล้วเกิดติดใจอยากใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆไม่ต้องนั่งพิมพ์ค้นหา ให้สามารถที่จะมานั่งดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันของเว็บไซต์ผมเพื่อได้ใช้งานบนแพลตฟอร์มที่ท่านสะดวกกันได้เลยเนาะเพราะตอนนี้เว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันแล้วด้วยใครที่สนใจก็สามารถที่มาดาวน์โหลดติดตั้งกันได้เนาะแล้วก็ในตัวส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยด้วยเนาะหากว่านิมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วก็ให้ไปกันได้ตอนฟูนเดิมได้รับชมเนาะอ่ะก็นี่เลยผมยังอึ้งอยู่นะครับผมเป็นคนสั่งเองเนาะยังอึ้งเลยเนาะอ่ะ 4,400 เนี่ยนะผมอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ